วันเวลาที่สำคัญได้มาถึงแล้ว เหล่าอาสาพิทักษ์โลกทั้งหลาย ที่กำลังอ่านและฟังข้อความนี้อยู่ ถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกส่งมาให้ทำภารกิจนี้ ก็ขอให้ท่านได้โปรดเข้าสู่โหมดปฏิบัติการได้แล้ว นับถอยหลังไปจนถึงวันที่ 21 ธันวาคม 2020 ขอยืนยันระดับพลังงานที่ถาโถมเข้ามานั้น จะรุนแรงแน่นอน ตอนนี้พวกเราทั้งหมดทุกคนคือกุญแจสำคัญ ได้เอาข้อความที่ลงไว้เมื่อ 5 ปีก่อนมารีรัน ให้ทำความเข้าใจอีกครั้ง มีข่าวสำคัญประกาศให้คุณที่รักได้รับทราบ เป็นการสื่อสารมาจากท่านเมตาตรอน สื่อสารมาที่ผู้รับสารคุณแอนนา แปลโดยคุณนพรัตฉัตร วันที่ 28 กันยายน 2558 เวลานี้ท่านเมตาตรอนกำลังรอให้ผู้ถือกุญแจคือ ชาย หญิง จำนวน 36,000 คนที่ได้วางตัวเอาไว้ทั่วโลกแล้ว จะเข้าสู่โหมดการปฏิบัติการตื่นรู้ ท่านที่รักทั้งหลาย เมื่อบุคคลเหล่านี้สามารถทำการเปิดตาที่3จากต่อมไพนีน แล้วเชื่อมพลังงานมาที่จักราหัวใจ หัวใจจะเริ่มส่งสัญญาณเสมือนโซน่าของเรือดำน้ำด้วยความเร็วแสงไปในระยะไกล เพื่อให้เกิดการตื่นรู้ขึ้นภายใน จนสามารถจำแหล่งกำเนิดของตนเองได้ จากนั้นการสั่นสะเทือนด้านพลังจิตของบุคคลผู้นั้นจะเลื่อนระดับขึ้นสู่คลื่นความถี่ใหม่ นำพาจิตของตนออกจากมิติที่3ขึ้นไปสู่มิติที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้พบกับจิตเดิมแท้ที่อยู่ข้างใน และพบกับสัจธรรมในที่สุด เมื่อสภาวะธรรมนี้ปรากฏและได้รับการยืนยันแล้วว่าผ่าน ประตูที่เคยปิดกั้นชาติภพของตน ก็จะเปิดออก ทำให้ได้เห็นถึงการเวียนว่ายตายเกิดของตน และจะได้รับรู้ถึงเหตุแห่งการมาเกิดในครั้งนี้ด้วยว่าเขาคือผู้ที่ถูกเลือก เขามีงานใหญ่ที่จะต้องทำตามที่ได้รับมอบหมายก่อนมาเกิด นั่นก็คือการมาเป็นหนึ่งใน 36,000 คน ที่จะเป็นผู้ส่งแรงสั่นสะเทือนด้านพลังงานในจิตของตน เพื่อช่วยยกระดับคลื่นพลังงานมวลรวมของจิตใจของคนทั้งโลกให้ยกระดับขึ้น ให้มีใจที่สูงขึ้น ผู้คนเหล่านี้จะจัดวางตนเองให้สอดคล้องกับเส้นแสง และแนวพลังงานใหม่ทางธรณีวิทยาของพระแม่ไกอา เพื่อปลุกจิตวิญญาณที่ดำรงอยู่ไม่เพียงเฉพาะที่อยู่บนยอดเขาสูง แต่หากยังรวมไปถึงใต้ดิน ใต้มหาสมุทร ในมิติต่างๆ ผ่านกาลเวลา และตามจุดตัดของเส้นพลังงานโลก ในเวลานี้ภารกิจนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว และจะใช้เวลาจากนี้ไปจนถึงวันพระจันทร์สีเลือดสุดท้ายของปี ในการรวบรวมให้ได้ครบจำนวนคน และออกปฏิบัติการเต็มพิกัด จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการเตรียมตัวที่จะเข้าสู่โหมดภารกิจเต็ม ของการไขกุญแจรหัสของการปรับแต่งพลังงานโลกครั้งสำคัญที่สุดครั้งนี้ โดยจะต้องใช้พลังงานจิตของผู้ที่บรรลุธรรมจำนวน 36,000 คน ปฏิบัติการพร้อมๆกัน เพื่อมาร่วมกันทำหน้าที่ส่งพลังงานแห่งความรัก และความเมตตาออกไป เป็นพลังงานของความรักบริสุทธิ์ปราศจากเงื่อนไข คลื่นพลังงานนี้เสมือนโซน่าจะถูกเพิ่มความแรงขึ้นเป็น2เท่า วิ่งออกไปแสวงหาคลื่นชนิดเดียวกัน กระจายออกไปห่อหุ้มโลกเอาไว้ ก่อให้เกิดเป็นวอร์เท็กซ์ขนาดยักษ์ เพื่อหมุนปั่นแยกเอาส่วนที่เป็นขั้วบวกและขั้วลบไว้คนละด้าน ทำให้ส่วนตรงกลางที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้นั้น มีสภาวะเป็นกลาง คือไม่บวกไม่ลบ ผลที่จะตามมาก็คือทำให้เกิดการสลายตัวของกรรมในอดีต กรรมในอนาคต และกรรมในปัจจุบัน ลบความทรงจำทั้งหมดออกไป เราทุกคนบนโลกใบนี้ จะได้มาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ นับหนึ่งใหม่ไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะมีชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นเท่ากันหมด ไม่มีกรรมในอดีตชาติมาเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตอีกต่อไป พูดง่ายๆว่าลบอดีตให้เกลี้ยง อย่างกระลบประวัติอาชญากร ทั้งนี้ก็เพื่อให้ได้มีโอกาสเท่าเทียมกัน และให้มีความเข้าใจกับการดำรงชีวิตใหม่ ในแบบอย่างที่ควรจะเป็น วงเล็บนะคะ ในแบบที่ท่านได้สามารถสร้างสรรค์พวกเราขึ้นมาในตอนแรก เพื่อนๆเอ๋ย นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการ รอกันมานานแสนนาน เพื่อจะได้หมดเวรหมดกรรม จู่ๆ ปู่เมตาตอนก็ยื่นมือเข้ามาจัดการให้ นับหนึ่งใหม่ โดยไม่ต้องมีผลกรรมในอดีตชาติมาเป็นตัวกำหนดอย่างแต่ก่อน จากผู้แปลค่ะ กระบวนการที่ไปให้ถึงจุดนี้โดยสมบูรณ์แบบ เป็นโลกใบใหม่นั้น ใช่ว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นในชั่วข้ามคืน แต่ด้วยการกระตุ้นการสั่นสะเทือนพลังงานด้านบวก และการสร้างวอร์เท็กซ์ขนาดยักษ์อันนั้นขึ้นมาได้สำเร็จ จะเป็นตัวที่จะไปทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ทำให้เราเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ของเราได้ถูกต้อง เกิดการรู้แจ้งเข้าใจในเรื่องของกรรม และผลของการกระทำ เข้าใจในเรื่องของชาติภพ รู้จักการให้อภัยทั้งในตนเองและผู้อื่น จากนั้นก็จะทำให้ตระหนักรู้ และมีความซาบซึ้งใจที่ได้รับโอกาส ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นชีวิตใหม่ ที่เรียกว่าใหม่ถอดด้าม ไม่มีกรรมของอดีตชาติมากำหนดชะตาชีวิตอีกต่อไป จะไม่มีอดีตมาคอยหลอกหลอนเราอีกต่อไป ไม่มีอดีตของใครดำรงอยู่ในโลกนี้อีกแล้ว อย่างไรก็ตาม ก็จะยังคงมีไว้ซึ่งความเป็นอิสระเสรีให้กับมนุษย์ในการเลือกในครั้งนี้อยู่ดี แต่จะจัดให้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น คือในช่วงเวลาที่มีการสลายตัวของระบบกรรมทั้งหมดของดาวเคราะห์โลก มนุษย์ผู้ใดที่ยังพิสมัยระบบกรรมแบบเดิมอยู่ ก็จะยังสามารถดำรงชีวิตในระบบกรรมแบบเดิมได้ โดยจะมีการพาเขาไปอยู่ในจุดที่ระบบนี้ยังใช้งานได้ จากนี้ไปก็จะเป็นช่วงเวลาของการปรับแต่งระดับพลังงาน อันหมายความถึงการรวมตัวกันของขั้วแต่ละขั้ว บวกไปรวมอยู่กับบวก ลบไปรวมอยู่กับลบ การคัดแยกผู้คนตามลำดับพลังงาน การตื่นตัว การตื่นรู้ทางจิต การทำความสะอาดจิตใจ การขัดเกลากิเลส การเร่งชำระจิตให้บริสุทธิ์ ก็จะเป็นกิจกรรม ที่จะดำเนินร่วมกันไป กับการดำรงชีวิตในแต่ละวัน จึงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญมาก ที่เราทุกคนจะต้องมีความตื่นตัว ที่จะต้องคอยเฝ้าระวังในเรื่องของการปะทะกัน อันเนื่องมาจากความเป็นปฏิปักษ์ของขั้วตรงข้ามกันของพลังงาน ข้อมูลใหม่ที่จะถูกดาวน์โหลดเข้ามา ในระดับจิตใต้สำนึก ขอให้เจริญสติและมีสติที่จะสามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่กำลังปรากฏขึ้นแบบตาไม่กระพริบ จงดำรงอยู่กับปัจจุบันขณะให้มากที่สุด พยายามหาจุดที่จะทำให้คุณยืนหยัดอยู่ได้ในช่วงเวลาที่ปั่นป่วนนี้ จงระลึกถึงและดำรงอยู่ในความดีงามเท่านั้น จงรับรู้และทำความเข้าใจให้ดีว่า เราทั้งหลายนั้นมีผู้ดูแล มีผู้ให้ความช่วยเหลือ คอยเตือนสติให้เห็นว่าแท้จริงแล้ว เรามีความสำคัญเพียงใด และนี่คือความจริงแท้ ที่เราจะได้พบเพื่อการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราเอง ที่อยากจะบอกให้ทราบก็มีเพียงเท่านี้ก่อน เรารักพวกคุณเสมอ